กติกานะครับ การแต่งกาย 10 คะแนน ความพร้อม 10 คะแนน การตรงต่อเวลา 10 คะแนน ความต่อเนื่อง 10 คะแนน ความสวยงาม 10 คะแนน ความคิดสร้างสรรค์ 10 คะแนน อุปกรณ์ในการนำเสนอ 10 คะแนน การตกแต่งอัฒจันทร์ 10 คะแนน ความสะอาด 10 คะแนน มารยาทในการเชียร์ 10 คะแนน รวม 100 คะแนน ตอนนี้ทุกโรงเรียนมี 100 คะแนนเท่ากันนะครับ 100 คะแนนเท่ากัน อีก
สักครู่คณะกรรมการจะลงพื้นที่เพื่อสัมผัสตัวจริงเสียงจริง และเชียร์จริง 2 นาทีนะครับโรงเรียนละ 2 นาที และเปิดโอกาสให้เชียร์รวมใช้ระยะเวลาในการเชียร์ 3 นาที นะครับ 3 นาที กรรมการโรงเรียน 100 คะแนนตอนนี้ทุกคนทุกโรงมีคะแนนเท่ากันหมดเลย นะครับเพียงแต่อีกสักครู่คะแนนจากโรงเรียนไหนจะลด ลงไปตามลำดับและจะเหลือเท่าไหร่ โรงเรียนใดคะแนนจาก100 คะแนนเหลือมากที่สุดถือว่าโรงเรียนนั้น เป็นผู้ชนะในการแข่งขันกองเชียร์
ครับตามที่โฆษกได้ประกาศไว้นะครับ
ตอนนี้ดูแล้ว
แต่ละโรงเรียนนะครับจะมี
ไล่มาตั้งแต่คีรีราชรังสิตโรงเรียนบ้านละเว
100 คะแนนนะครับ เดี๋ยวจะมีกรรมการนะครับมา
งเชียร์แล้ว
ตรวจนะครับ ว่าโรงเรียนไหนจะได้รับ
กรก
ทีมเชียร์ลีดเดอร์ผู้ชนะเลิศในปี
วีสตาร์ทวิ่งตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง สระแก้วเริ่มแล้ว
2566 ปีนี้นะครับ
บุรีเริ่มแล้วบางหันเริ่มแล้วไอแยง กำลังจะเริ่ม บาตามงเริ่มแล้ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
สาตองกำลังจะ
ก่อนที่ คณะกรรมการ จะมาให้คะแนนนะครับ จะมาตรวจนะครับ นี่นะครับโรงเรียนบ้านลาเวงนะครับ
อย่ามาอยู่ครับอย่ามาอยู่เชียร์แล้วสามัคคีกำลังจะเริ่ม บาไทย เชียร์ลีดเดอร์อยู่ตรงนี้ครับ บาไทยก็นำเชียร์ลีดเดอร์กลับรังด้วย กำนำเชียร์ลีดเดอร์กลับรังด้วย
โรงเรียนบ้านดาหง
เชียร์ลีดเดอร์หลงตามมาที่นี่หนึ่งท่านครับ บาไทยแจ้งคุณครูผู้ควบคุมกองเชียร์มานำเรียกเชียร์ลีดเดอร์ของท่านกลับคืนไปด้วย นิทานขึ้นอื่นแล้วครับ กรรมการลงสู่สนามได้เลยครับกรรมการกองเชียร์ กรรมการกองเชียร์ตอนนี้ลงสู่สนามนำทัพด้วย รองนีจากกรกเล เชิญครับเชิญ เอาละครับตอนนี้กรรมการกองเชียร์ลงสู่สนามแล้ว ประจำลู่เลยครับกรรมการกองเชียร์ ประจำลู่เลย ลงในลู่กระบวนท่าแล้วก่อน ดูท่าทางว่าจะลาล่าแล้ว นักกรีฑาครับนักกรีฑาเมื่อพร้อมแล้วลงสู่สนามได้เลยครับนักกรีฑา เชียร์รวม2 4 10 12 14 11 ลงสู่สนามแล้ว กรรมการกองเชียร์ ก่อนจะไปปฏิบัติหน้าที่ เรามีการเป็นพักแล้ว คะแนน100 คะแนนกรรมการทุกท่านถือไว้แล้วในกำมือ กองเชียร์โรงไหนจะ ลดออกน้อยที่สุด 100 คะแนนเท่ากันหมดทุกโรง ไปแล้วอย่าลืมกลับมานะครับกรรมการ
นะครับตอนนี้กรรมการเดินเข้ามาแล้วนะครับ
มา สองก็แล้วกัน นักกีฬาครับนักกีฬา
นี่นะครับคณะกรรมการทั้งหมดนะครับที่จะ มา
นักกีฬารถไฟขบวนนี้กำลังลงสู่สนามแล้ว
ตัดสิน แต่ละโรงเรียนนะครับ
สีเขียวของท่าน เอาละครับขบวนรถไฟ ขบวนแรกกำลัง นำนักกีฬาลงสู่สนาม วิ่งระยะทาง100 เมตรชายรุ่นอายุไม่เกิน9 ปีและวิ่ง100 เมตรหญิงรุ่นอายุไม่เกิน9 ปีรอบคัดเลือก ลงสู่สนามได้เลยครับ
นะครับอันนี้ก็เป็น คณะกรรมการทั้งหมดนะครับที่จะมาให้คะแนน
แรกลงไปแล้ว
ทีมเชียร์ลีดเดอร์นะครับ
รายการที่หนึ่งประกอบไปด้วยการแข่งขัน100 เมตรประเภทอายุไม่เกิน9 ปีชายรอบคัดเลือกชุดที่หนึ่ง โรงเรียนสว่างวัฒนาโรงเรียนปานังโรงเรียนสาครโรงเรียนบ้านละเวงโรงเรียนบ้านปากยู โรงเรียนบ้านป่าไผ่โรงเรียนสว่างวัฒนา โรงเรียนสว่างวัฒนาสอง คนหรือเปล่า คนที่ไม่เกี่ยวข้องยัง เขายังไม่วิ่งไม่เอา ต้องอย่าวิ่ง ก็พิจารณากันเอาเอง
ครับตอนนี้นะครับกรรมการกำลังให้คะแนนนะครับ
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าไปในสนามเด็ดขาดนะครับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง
ประชาสัมพันธ์สำหรับกองเชียร์นะคะที่อยู่ติดกับสนามนะคะขอให้ท่านออกมานะคะจากบริเวณสนามนะคะไม่เช่นนั้นคณะกรรมการ จะไม่ปล่อยตัวนักกรีฑานะคะ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับกองเชียร์ที่อยู่ขอบสนามนะคะจะไม่อนุญาตให้กองเชียร์นะคะ ไม่อยู่บริเวณสนามนอกจากคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง
ไม่ตัวสีฟ้านะครับไปตัวสีฟ้า
นะคะ นัก กองเชียร์นะคะที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะขอความร่วมมือนะคะ ไม่อยู่ในบริเวณสนามนะคะ ขณะนี้เห็นธงสีแดงนะคะ นั่นหมายความว่าคณะกรรมการจะไม่ปล่อยตัวนักกรีฑานะคะในลูกนี้นะคะถ้ามี กองเชียร์นะคะอยู่บริเวณขอบสนามอยู่นะคะขอบคุณสำหรับความร่วมมือนะคะ
รายการที่หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งสว่างวัฒนาปานันสาครลาเวงกมยูกาไผ่ แล้วก็สว่างวัฒนาอีกหนึ่ง รอบคัดเลือกเราจะคัดอันดับ1 2และ3เท่านั้นนะครับ1 2 3รอบคัดเลือก สำหรับกีฬาอนุบาลนะครับเราจะเริ่มพรุ่งนี้8 โมงเป็นต้นไปนะครับเปิดกีฬาอนุบาลแจ้งผู้ควบคุม กีฬาอนุบาลทุกท่านนะครับนักกีฬาอนุบาลทุกท่าน เริ่มวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา มาเคารพธงชาติที่นี่พร้อมกันหลังจากเคารพธงชาติจะเริ่มทำการแข่งขันกีฬาประเภทอนุบาล พร้อมกันที่ บริเวณสนามนะครับแจ้งคุณครูผู้ควบคุมด้วยนะครับ กีฬาตกค้างวอลเลย์บอลนะครับก็จะเริ่ม 8 โมงเช่นเดียวกันนะครับ ฟุตบอลแล้วก็วอลเลย์บอลที่ตกค้างจะเริ่ม 8 โมงในวันพรุ่งนี้พร้อมกับกีฬาอนุบาล 2 นาทีสำหรับกองเชียร์ ตอนนี้3 นาทีนะครับเตรียมพร้อมเลย ถูกต้องนะเตรียมพร้อมกันใช้เวลา3 นาทีที่เหลือจะแยกเป็นแต่ละโรงนะครับแต่ละโรง หมดเวลาเมื่อไหร่คอยดูฟังสัญญาณ
สำหรับรายการวิ่ง 200 เมตร รายการที่ 16 นะครับรายการที่ 16 อีกสักครู่ 200 เมตร หญิง
3 นาทีนะครับ3 นาทีฝ่ายธงเตรียมพร้อมด้วย3 นาที เวลายังผลเลยนะครับ หมดเวลาครับ หมดเวลาครับทุกเรือหยุดครับหมดเวลา